ป้า เป็ดน้อยแอบๆมาแล้ว เกลือดู เกลือดู
น้อยลำกัน
สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย
น้ำขี้ตม
ขี้เงียนเข็นอยู่ดิ
เป็ดกับขี้เงียนกัน
ขี้ได้แท้
เนาะนางเนาะ บ่งามแท้ ดินน้ำกันเนาะ มันไปหากินซื่อๆได้ บ่แม่นดินน้ำเลย หา
มันบ่อาบน้ำ เฮ้อ มันดำบ่
ขี้ได้
เออ มันบ่ได้อาบน้ำบ่
มันอาบน้ำบ่ ไปหากินซื่อๆได้นะ
เอาข้าวมาเกลือไป ตู้ข้าวเกลือไป
ปล่อยยังจะเข้าคอกแล้ว สิปล่อยมันนะ
แม่ตู้เอามาให้ลูก บ่แว่นก็อย่า
แม่ตู้คือเอาให้เขาเฮือน ข้าวเปลือก
ฮู้ เออ เอาข้าวแม่ตู้เอานำนี่บ่ลูกบ่
เอานำหั่นมันเป็นข้าวเปลือก
ตู้อันนี้บ่ เนี่ยแม่ตู้ขึ้นเอาให้นะ นะ มึงแน่ มึงแน่ อ้าว มันบาบาดสิเกลือได้มึงแน่
มันบาบาดสิเกลือมันบ่ อีหลาอยู่นั่นค่ะ
ถ่ายอันนี้ได้ลูกนะ แม่ตู้ขึ้นเอามาให้ เดี๋ยวจังเกลือ เดี๋ยวจังเกลือ มาพี่ไว้ มาไว้ เนี่ย ตัวใหญ่ก็มาเผาวัดแล้วนี่ เอาฮ้องอยู่ ฮ้องอยู่ ปิ๊บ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 สิเนาะ ห่าน ห่านมันก็ฮ้องตอบได้ ปิ๊บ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  เดี๋ยว
ทางไม่รู้เลย มันมาขี่ในตาราง เนาะนาง ไปเกลือไป
เอาไปเกลือพี่ดูมาเกลือไป
พูดไปเกลือพูดไป พูดไปเกลือทั้งพูด
เกลือพูดลูก
อีหลาไป เออ ไปตู้ไปปล่อยกันเลยเถอะเด้อ
มาหาสิถือ
พี่มาเกลือ
แม่ แม่ น้ำมันเนี่ย
น้ำมาแซงมันอาบน้ำขี้ตมมันขนมันบนมมาแนม เอิ้นมันแม่ ปิ๊บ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  เอาโห้ยมันนี่ โห้ย เอาโห้ยเข่าใส่มันนี่ นี่นี่นี่ นี่ จับ จับโห้ยดู จับเข่าโห้ยอยู่ เออ
โอ้ย โอ้ย เออ เออ มันมาเลย
เอา
โอ้ย บัดจะเกิดอยู่คอกบัดบ่ให้ปล่อย ผีบ้าไปทั้งนั้น มันก็บ่ไปคือเก่าแน่นอนนาง เอาไกลไป มันก็ไปคือเก่า เออ โอ้ย ไปไกลๆแล้วเลย จักเป็ดน้อย จักไก่ใหญ่
จะชอบมันออกมานะ
จะชอบมันอีลำนะ เออ โอ้ย ไกลๆแล้ว เออ
อู้ ฮ้องมันนะแม่ ฮ้องมันนะแม่ ปิ๊บปิ๊บ จะได้ว่า
ลูกเอิ้นมันแน่ เป็ดอาบใหญ่นั่นก็บ่ได้มา
หันไก่ตอกบาดออกมาแม่ โห้ยไปบาดไปทางนั้น บาดไปให้ไก่นะแม่
บอกว่าหาต้องตายไก่อยู่บ้านก็ตอดได้ตอดดีได้
เอา พอแล้ว พอแล้ว อยู่บ้านไหนได้มันเบิดนะ
โอ้ย ผู้ชั่วก็ชั่ว อันนี้เนาะ ออกบ่ได้อีก เอา
เหงือบาดไก่น้อย โห้ยไก่น้อยลูก โห้ยไก่น้อยนะ
กินค่ะ กินความบาดมานี่เกลือรส ตู้บอกเกลือด้วยนะ
พอแล้วลูก พอแล้ว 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 ทางนั้นนะ โห้ยให้เป็ดแน่
โห้ยเป็ดน้อยแน่พี่ ให้ยามดอกเป็ดน้อยก็ไปกินอยู่
ฮ้องมันนะแม่ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บสิ
เอิ้นมาเลยลูกหลาน เอิ้นมาเลย ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บนะ ปิ๊บปิ๊บ เออ ยังเป็ดเฒ่าตัวนึงยังบ่ได้มา มันก็หากิน เป็ดสี่ตัว ห้าตัวนึง โห้ยหล่ะ โห้ย เออ เออ โห้ยไปโลด มันอยากมาหากินเองมัน เออ โห้ยไปลูก โห้ยไป เออ เก่ง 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 หลานกู โห้ยไปพุ่นไปพี้ โห้ยทางหน้าทางหลังโลด บึ้นโลด โห้ยหันมัน เออ กินดีจะได้งามเลย อีนี่เห็นหมู่มากินเลยออกมาแล้วแม่ผัก
โอ้ ญาติกินได้ถ้วยแล้ววะลูกนะ
ญาติกินได้ถ้วยเลย เฮ้ย แล้วมันกินลูกละ ถอกลงมาให้มันกินนั่นมันอยากเลย เออ ถอกขนาดด้วย เออ มาถ้วยแล้วให้แม่บัดนี้ มาให้แม่ตู้บัดนี้ถ้วย
มันจะไปเอาอีกหั่นติ พอแล้วลูก พอแล้ว นี่นะ มันกินยังบ่เบิดซ้ำ มันคายได้ฮะ <laughs> คงได้จักอยู่บ่อนเอาเนาะ <laughs> คงได้จักอยู่ว่าบ่อนเอาอะ
จักบ่อนเอาอยู่เนาะ ไป ไป กูไปห้อยมันใกล้ๆ มันหุ่น ห้อยลง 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 เอาห้อย เออ กิน กินค่ะ เขาวาสนามานี่ค่ะ พี่ห้อยทางนี้แน่ลูกหล่ะ ห้อยไกลๆ แน่ เออ เอาห้อยลูกหล่ะ ห้อย ปิด ปิดนะ เอาห้อยทางนี้บัดนี้ ห้อยพี้บัดนี้ เออ ให้มันกินไกลๆ กันเนี่ย มันตอดกัน หมาน้อยมันบ่กินลูกหล่ะ โอ้ย คายได้หลายสิบาท มาป้า ป้า บัดนี้คันคาย บัดนี้ป้าไปล้างมือไป คายไปลูกไป
เบิดแล้วบัดนี้
เบิดแล้วบัดนี้ มาไปปัดมือให้มา เบิ่งมันสิเข้าคอเจ้าได้ เอามา กินกระโปรงทุกวัน
จับเอาอยู่วาดเป็ดน้อยอะวาด จับเอาอยู่ จับได้บ่
ใช่ไงนะ
จับได้บ่ จับตัวน้อยๆ ได้ลูก จังแพ้มันได้
ตัวนี้ได้นะ นี่จับตัวน้อยๆ นี่
จับสองมือเลย
จับนะ
เฮ้ย ย่านแน่บ่นะ
งามบ่ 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 งามบ่
หมาน้อยก็เพราะหมาน้อย
อีหลำมึงเด้อ ตีหัวมันก่อนค่ะ มึงเฮ็ดมันสุกสูงวัดนาน ดื้อแท้
เฮ็ดมันบ่ไปไสหรอกบัดนี้มันสิแล่น ไปไปเถอะ
ไปไป ไปนะ ไปแม่ค่ะ
ไปอาบน้ำ บอกมันอาบน้ำไปบัดนี้
อาบน้ำให้งามเด้อ คือมันคือมือมีหลานกู เอาวิดหัวได้ป่ะ วิดหัวได้ไหม วิดหัวได้ไหม
มันสิตอดลิ้นเจ้าแหละ มันสิตอดลิ้นเจ้าแหละ
เจ้าบ่อายมันก็ได้แล้วติ
เออ
อย่าแล่นนะลูกเด้อ ล้มเด้อ ล้มเด้อ
จับเอาดูเป็ดน้อย จับได้บ่ จับได้บ่ลูก เฮ้ย โอ้
มันไปฟักแล้วนางเอ้ย ไปฟักไข่เลย ฟักไข่บ่ เอาลูกออกมาเด้อ
ต้องฮ้องกู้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 อาไปสิ
อา เอิ้นไก่ เอิ้นไก่กับปิ๊บปิ๊บ แต่เอิ้นเป็ดกับปิ๊บปิ๊บ เดี๋ยวมันก็มา เอิ้นเป็ดกับปิ๊บปิ๊บ แต่นางเนาะ
ปิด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 อาบ่
ไก่กับกุ๊กกุ๊กอาเนี่ย
เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย เนี่ย
อันนี้ไก่ลูก ไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ กอไก่ลูก กอไก่ กอไก่
กอไก่
ยังได้เข้าเกิบบาด จักความอยู่ซะเนาะ จักคอออก ตอนนั้นก็เข้าบ่ลูก ເອີ ມຸດດິນບໍ່
? ເອີ ມຸດດິນ ມຸດດິນ.
ເອີຍ ໝານ້ອຍເອີຍ. ມາຮົ່ມພີ້ລູກ ໃຜຊິໄປແຂ່ງແດດ. ໂຕບໍ່ໄດ້ເກືອມັນກໍໄປແລ້ວອະ.
ໄກ່ວາດແລ້ວໂຕນີ້ກ່ອນ ໄກ່ມັນໄຂ່ທັງງາມຊ້ຳວ່າ ວ່າຊິໄປເຮັດແຕ່ແກ່ແມ່ມັນ ມັນໃຫຍ່ໂພດ ມັນເຫັນຄາງມັນບໍ່ໄດ້ ມັນໄຂ່ ໂຕໜຶ່ງກໍພັກຢູ່ເທິງພຸ້ນເດ້. ໄກ່ວາດແລ້ວ ໄກ່ວາດກໍແລ້ວ ສາມສີ່ຫ້າໂຕ.
ນ້າບ່າວໄປຫາໜໍ່ໄມ້ຈັກວ່າ.
ຫາໜໍ່ໄມ້.
ເບິ່ງຢູ່ຫັ້ນນ້າບ່າວນະ. ບ່າວເຫິງແທ້.
ປະຕູໄປປ່າກະໄປໄດ້ແມ່ນະ ຊິເອົາຢານາງ
ມາແມ່ລູກ ຮ້ອນແດດນະ ມາຮົ່ມພີ້ ມາຮົ່ມພີ້. ມຶງແນ່ ໄລ່ມັນໄປນອນບາດນີ້ໄກ່ນະ ໄລ່ມັນໄປອາບນ້ຳໄວໆ ເປັດນະ.
ອາບນ້ຳໄປ ອາບນ້ຳໄປ ໄປ ໄປ.
ເບິ່ງຢຽບຂີ້ເປັດເດີ້ ເບິ່ງແນ່ຂີ້ເປັດນະ.
ຂີ້ເປັດນະ ມັນຕີນເຈົ້ານະ ຈະໄປຢຽບໄດ້ດ້ວຍນະ. ໄປແມ່ ໄປຫຼິ້ນນ້ຳແມ່.
ມັນຢາກສວບບາດບໍ່? ມັນຢາກຕອດບາດບໍ່?
ຮະ? ຕີເປັດນະຕູ້ນະ.
ໂອ້ ຕີຕູ້ບ່ອຍ ຕູ້ບໍ່ໄດ້ຕີແມ່ນ. ເອີ ໂອເຄ ໂອເຄ ເບິ່ງແມ່ຊິຕີມັນນີ້ເບິ່ງ.
ໄປ ໄປ ໄປ.
ຫາ ມັນຢາກຕອດໄດ້ປະ?
ຕອດແມ່ຕໍ່ອີກ.
ຫາ ມັນຢາກຕອດ.
ບອກຜູ້ຈ່ອຍແຕ່ຜູ້ໄປຂ້າງຄອກແມ່ຄ່ະ.
ຢ່າມັນດອກລູກ ຢ່າມັນດອກ.
ບາຍບາຍມັນບໍ່ນະ. ບາຍ ບາຍ ໂອ້ຍ ບາຍໄກ່ ກິນອີ່ມເລີຍ ບາຍບາຍບໍ່? ບາຍບາຍໄກ່ວາດບໍ່? ບາຍ ໂອ້ຍ ບາຍບາຍໄກ່.
ແມ່ນເປັດໄປໃສເບິດລະບາດນີ້?
ໄກ່ລະເປົ້າ ຊື້ຫົວອາຫານມາໃຫ້ກິນ.
ໄປພີ່
ໃຫຍ່ໄວ ລ້ຽງລູກບໍ່ໄດ້.
ໄປຊອກມັນໄດ້ລູກໝານ້ອຍນະ. ເບິ່ງຢຽບຂີ້ເປັດເດີ້ຍ່າງນະ. ພຸ້ນນະ ເປັດຜູ້ມັນໄປ ຜູ້ໄປຫາຕູ້ບໍ່ໄດ້ເປັດນະ. ຜູ້ໄປຫາພໍ່ຕູ້ບໍ່ໄດ້.
ໃຕ້ຄຳມັນມາ.
ມັນຊິເຂົ້າຄອກມັນແລ້ວບາດນີ້.
ອັນໄປເຂົ້າຄອກແລ້ວນະ ຢ່າມັນດອກ.
ມັນຊິໄປຟັກໄຂ່ເດ້ຫະ.
ເຂົ້າແລ້ວໂຕມັນ
ນ້ຳບໍ່ມີແລ້ວ.
ບໍ່ມີນ້ຳແລ້ວ ມາຕັ້ງນ້ຳມັນນີ້.
ໃສ່ບາດກ້າງາມນະ ໃສ່ກ້າງາມ.
ເຫັນບໍ່
? ໃສ່ກ້າງາມ.
ເຫັນບໍ່ກ້າງາມນະ ເຫັນບໍ່
? ເພິ່ນຮ້ອງກ້າອະໄລ ເຂົ້າລູກອັນນີ້ນະ.
ໂອ້ ມັນຈະອອກແລ້ວພຸ້ນນະ ຊີ້ກະເດຢູ່ພຸ້ນນະ ພຸ້ນ.
ເຂົ້າງາມ ເຂົ້າງາມ.
ອອກແລ້ວ ຍັງເລີຍ ເປັດນີ້ ເປັດກິນ ຍັງເປັດກິນບໍ່? ເປັດກິນເຂົ້ານະ. ເອີ
ຍາມກິນເຂົ້າໄຮ່ນານະ. ມັນຊິກິນເຂົ້າໜ້າຕູ້ນະ ເພິ່ນນະ. ຈັກເບົາສຽງ.
ບໍ່ ດຽວເຫັນຢູ່ກີ້ນີ້ ດຽວເຫັນຢູ່ກໍກວ່າ ເຫັນມັນຫາໄມ້ນະ.
ຢ່າຕີມັນກໍລູກນະ.
ລຳ ນີ້ ໃຜຊິເອົາ?
ຖ່ານໃຫ້ລູກເອີ້ຍນະ.
ຖ່ານ ຖ່ານກໍຊິເບິດແຕ່ນ້ຳມັນກໍຍັງຊົງໆ ເບິດຖ່ານແລ້ວ ຍັງເບິດຖ່ານແລ້ວ.
ຢ່າໄປ ຢ່າໄປທາງນັ້ນນະ ມັນຮົກນະ ມາແມ່. ງູເດ້ຫາ ມາແມ່ລູກ. ງູກິນຄົນນະ ຫາມາແມ່. ຢ້ານບໍ່? ຢ້ານງູກິນຄົນບໍ່ລູກບໍ່?
ຄົນບໍ່ລະບໍ່?
ເຫັນບໍ່ງູກິນຄົນນະ.
ຕົວຕີນະ.
ຫື?
ແປງ.
ມັນເປັນໜາມຢູ່ລູກ. ອຸ້ຍ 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 ສາວເພິ່ນເປັນໜາມເດ້. ກິນຫົວອາຫານ ມັນຂີ້ງອນງອນງອນ
ເອົາໄປຊິເອົາໄມ້ຕີມັນມາຊັ້ນ.
ໄອ້ນ້ອຍລະເບົາເດ້.
ມາຕາຍລູກ.
ນີ້ເດ້ລູກ ບ້ານນີ້ກໍຕົກນ້ຳ.
ຖ້າວ່າເອົາແພງນະ ຫາໄກ່ນ້ອຍແລ້ວນະ.
ແພງໄດ້ໄປຊື້ຫົວອາຫານວານນີ້ ລາວໄປຊື້ນ້ຳມັນ ເອົາມາໃຫ້ກິນ ເອົາໃຫ້ມັນກິນເທື່ອນ້ອຍ. ຫົວອາຫານໃຫຍ່ໄວເດ້.
ເອີ ຕີໄກ່ເຖົ້າມັນຈະຕີ.
<laughs> ຢ່າໄລ່ມັນກໍລົງນະ. ໄກ່ກະຊິເປັນວົນໄປວົນມາ ໂອ້ ເຮົາກົວຄົນພຸ້ນນະເນາະ. ໄປທາງອື່ນກໍບໍ່ໄປ <laughs> ເບິ່ງແນ່.
ຂາຍແລ້ວຈະຂາຍ ຂາຍແລ້ວ.
ວົນໄປວົນມາຢູ່.
ເຊິ່ງໄກ່ຕອກພໍໄດ້ກິນໄຂ່ມັນ. ເຖົ້າແລ້ວໄປຢູ່ແຕ່ພໍ່ເນາະ ບໍ່ມາ.
ໝາກນັດແມ່ຕູ້ ປິດແຮມສູ່ມື້ແລ້ວນີ້ກະ.
ກໍບໍ່ເຫັນຂ້ອຍມາກິນ.
ຫຼາຍຫຼາຍ. ມາໂຮມພີ້ລູກ.
ໂອ້
ທາງໃນປ້າຍັງຢູ່ ຍັງບໍ່ສຸກ ກະເຫີມ. ຢາກເອົາໄປນະເຮີ້ຍ ອອກມາແມ່.
ເຂົ້າໄປໃນມັນໄກ່ໄດ້ລະນະ.
ເອົາຕົວນີ້ ເອົາຕົວນີ້ ເອົາຖິ້ມໄມ້ນະ ເອົານີ້ ອອກມາ ມີຂີ້ໄກ່ແລ້ວຫະ.
ມັນບໍ່ແດດ ຝົນຕົກທີ່ມັນມີ ມັນແດດ ຕະຫຼາດແຫ້ງແລ້ວບໍ່ມີ.
ຍິງເປັດຢູ່ ຍິງເປັດມາປີ້ງກິນດູ ຕຳ. ໄປນາເມືອແລ້ວນະ.
ນາຍເມຍຂີ້ແລ້ວ.
ເມື່ອກີ້ວ່າ
ນາຍເມຍ
ຂີ້ແລ້ວ.
ລູກຊິໄປໃສ?
ເຕົ່າ ເຕົ່າ ເຕົ່າ.
ໃສ?
ເຕົ່າ ເຕົ່າ.
ໃສ?
ເຕົ່າ.
ໃສເຕົ່ານະ?
ໃສເຕົ່າ?
ຄືບໍ່ໄດ້ມີເຕົ່າ ເວົ້າໄປແຕ່ທີ່.
ເອົາຖົງມານະມາ.
ໃສເຕົ່າ?
ເອົາຖົງມາໄດ້ ມັນອອກເຕົ່ານີ້.
ໃສ ຊີ້ບອກແມ່ຢູ່ອະ.
ປ້າຍຖົງມານະ.
ໃສຕົວໄດ້ເຕົ່ານະ?
ເຕົ່າມັນນີ້
ບໍ່ເຫັນນະ ເວົ້າໄປເລີຍ.
ໂອ້ຍ.
ບໍ່ຊິໂອຍໄປຊັກແມ່ບໍ່ເຫັນ.
ເຕົ່າ ເຕົ່າ ເຕົ່າ.
ເຕົ່າ ຍິງອີຫຼ້ານີ້ມັນນອນຫຼັບເດນີ້ ມັນຕື່ນນີ້.
ເຕົ່າ.
ເອົາໄປຊິເຮັດເອື້ອຍນັ້ນນະ.
ເອື້ອຍໃຫ້ ເອື້ອຍອະໄລ.
ເອື້ອຍໃຫ້ບໍ່? ມາຍັງແມ່
ໄຟນີ້ນະວະ ເພິ່ນບອກ
ບໍ່ ຢ່າຈົກ ຢ່າຈົກຂີ້ດິນນະ ມັນຊິເຂົ້າເລັບລູກຫະ ມັນຊິເຂົ້າເລັບລູກ ມັນຊິເຂົ້າເລັບລູກນະຫະ. ເບິ່ງແມ່ຊິເຮັດຮູອຶ່ງນີ້ເບິ່ງ ຮູກິລອນ ຫະ ເຫັນບໍ່?
ອັນນັ້ນແມ່
ຮະ ເປັນຮູເລີຍ.
ເຮົາເອົາໄມ້
ບໍ່ຮູ້ດິບິນ ບິນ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  ມັນບິນບິນແມ່
ບໍ່ນີ້ບຶມບຶມໄດ້ລູກ ມານຳ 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 ມານຳແທ້.
เห็นบ่เทา เทาเกิดตะล่างในตู้นี่
แบบขี้ไก่เนาะ เขียวอยู่
สาหร่ายบ่นะ ป้า
จ้า กุ๊กกุ๊กกุ๊กกา
เบิ่ง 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 มันยังจับแขน เบิ่งไห้บ่นี่ บ่แม่น ขี้เหงื่อ
แม่
เออ
แม่
มึงเนี่ยเป็ดใหญ่มาเลยนะ โอ้ ใหญ่แท้ เป็ดใหญ่
จับเอา
ตัวนั้นใหญ่ ตัวนั้นน่ะ
จับเอา บ่จับ
ฮะ จับเอาไปเฮ็ดหยัง
นี่เขาขังมันเด้
ขังมาโดนน้ำดิน
เอาไปขังไว้บ่
ขังไว้ดิ
แม่นน่ะมันไข่บ่
แม่นไข่ที่เป็ด
เคยกินบ่ไข่เป็ดน่ะ
ที่เป็ดกิน
เคยกินบ่ โตเคยกินบ่ เฮ้ย หมาน้อยเอ้ย ดีใจบ่ ทุจ้า เอ้ย บ่แต่หึงหากะทุจ้า
ไป ป้าจ้า
เออ
เฮ้ย มาถึงงานกับทุจ้าเดี๋ยวนี้สิ เก่งแน่ ลูกอีพ่อบุญแม่จ่อยนี่ เก่งแน่ ลูกอีพ่อบุญแม่จ่อยนี่ บ่ลูกบ่ มาถึงกะทุจ้านี่ บ่ลูกบ่
เว้าจนสิจบคลิปเด้อหากะทุจ้า
คลิปเลยทุจ้า บ่ลูกบ่
ก็ป้าจ้า ป้าจ้า
ดีใจบ่ได้มานามื้อนี้ บ่ บ่ ไปนาตู้ไปแต่เช้าพุ้น มื้อเพิ่นอยากมา เด้ มาเด้เด้ น่ะตู้อะ ดีใจบ่ เอ้ย อย่ากินขี้ดินได้ เปื้อนได้
เปื้อนได้มือน่ะลูกอะ
ใครสิกินขี้ดินเอี้ย เชื้อโรคไหม
เชื้อโรค
ขี้ไก่ ขี้เป็ด เอี้ย
เบิดเดือนนี้เดือนหน้าก็ออกแล้ว ได้ขังไก่เลย
ปลานะปลา ปลาอยู่ในใด
ปลาก็อยู่ในน้ำแหละ
เออ
เออติ บอกตู้ให้ตึกปลาให้มึงนี่เหรอ
ตึกปลาเบิ่งนะ
ตึกกบแล้วกบตัวมันเรามาล่ำ
บอกไปบอกเราด้วยไป เออ บอกเราหน่อยไหม
ปิ้งกินเลย
ตึกปลาปิ้งกินในตู้เหรอ
เอาอย่าไปที่ตู้
เออ เออ ว่าอย่างนี้รู้จักเลย จักภาษาดิ ไปนอนคอกไปค่ะ บอกมันไป
อุ้มมา
อุ้มว่าแม่ อุ้มไปใช้ อุ้มไปใช้
พ่อตู้ โอ้ย พ่อตู้
อุ้มไปเถิง อุ้มไปใช้
เอาแล้วไปเสือเจ้าน่ะเลยตกไป
บอย
อุ้มขึ้นเทิงเพิ่นว่า อย่าไปไอ้ลูก มุดแดงดินครบเด้อ
ฮะ
งูใหญ่เกี่ยวระบาดได้จัก ไปดอนงูใหญ่จักระบาด
ว่าไปถึงยังบ่มาอยู่ ว่าไปเอามากระเชกคือบ่ไปเอาหน้าเอาพุ่น
ละละ เดี๋ยวไปรถเฮาฮ้อนแดดชมดาวแมบแมบแมบอยู่
แม่นั่นแหละ
ล่ะเมื่ออันนั้นน่ะไปนะ เมื่ออย่างนั้นเด้อเด้อ